เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ 36 เป็นการประชุมผ่านระบบซูมมีตติ้ง จากห้องประชุมอโยธยา ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปยังทุกอำเภอ และได้รับเกียรติจาก นายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต 1 และนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต 3 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ ตัวแทนภาคธุรกิจเอกชน และผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ผ่านระบบซูมมีตติ้ง เพื่อติดตามและดำเนินการมาตรการบริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด โดยที่ประชุมได้ติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่ม 273 ราย ติดเชื้อสะสมแล้ว 7,253 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก 3 ราย ยอดเสียชีวิตสะสม 55 ราย ในส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ล่าสุดนั้น คณะกรรมการสั่งเฝ้าระวังและติดตามการดำเนินการในมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดใน 3 คลัสเตอร์ ได้แก่ คลัสเตอร์ไซต์งานก่อสร้างหมู่บ้านพักอาศัยหมู่ 7 ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ติดเชื้อ 33 ราย คลัสเตอร์แคมป์ที่พักแรงงาน บริษัทรับก่อสร้างทางด่วนบางปะอิน หมู่ 2 ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ติดเชื้อ 251 ราย โดยแต่ละคลัสเตอร์ได้เสนอแผนการดำเนินการจัดสร้าง HI ภายในสถานประกอบการของตนเอง คัดกรองผู้เสี่ยงสูงออกจากผู้ติดเชื้อ นำตัวไปกักในสถานที่อื่น โดยมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เข้ามาดูแลและตรวจคัดกรองตามระบบสาธารณสุข ในที่ประชุมมีมติรับทราบแผนการควบคุมการแพร่ระบาดของอำเภอ และมอบหมายให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคดำเนินการออกคำสั่งตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ในส่วนคลัสเตอร์บริษัทขนมแปรรูป ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ติดเชื้อ 816 ราย ที่ประชุมมีมติรับทราบแผนที่บริษัทเสนอ โดยมอบหมายให้เจ้าพนักงานควบคุมโรค ประสานผู้ประกอบการ นำเสนอแผนการเป็นลายลักษณ์อักษร และออกคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรค ให้มีกระบวนการตรวจติดตามประเมินผล เพื่อประกอบการเสนอขอเปิดต่อคณะกรรมการต่อไป รวมทั้งตลาดเจ้าพรหมที่ทางเทศบาลเสนอให้คณะกรรมการควบคุมโรคสั่งปิดนั้น ที่ประชุมมีมติให้รับทราบ และให้เทศบาลดำเนินการตามที่เสนอขอปิดตลาดเจ้าพรหมถึงวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยให้ใช้อำนาจตามที่ได้รับมอบหมายของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา หรือในฐานะเจ้าพนักงานควบคุม มากำกับการดำเนินการให้เทศบาลนำเสนอแผนการควบคุมการแพร่ระบาด มายังคณะกรรมการควบคุมโรคพิจารณาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังได้พิจารณาการควบคุมโรคโควิด-19 ในการปิดดำเนินการสถานประกอบการต่างๆ โดยให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคดำเนินการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หากพบปัญหาอุปสรรคให้รายงานคณะกรรมการโรคติดต่อในลำดับต่อไป นายภานุแย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า จากสถานการณ์ปัจจุบัน พบว่ายังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคสถานประกอบการ ซึ่งหากพบว่ามีการพบผู้ป่วยจำนวนมาก ทางสถานประกอบการต้องแจ้งแผนการดำเนินการควบคุมมายังคณะกรรมการควบคุมโรค เพื่อพิจารณาและเข้าไปดำเนินการตัดวงจรการแพร่ระบาดและคัดกรองผู้เสี่ยงสูง ออกจากผู้ติดเชื้อให้เร็วที่สุด หากไม่แจ้งข้อมูลก็อาจถูกสั่งปิดดำเนินกิจการได้ นอกจากนี้ได้กำชับไปยังนายอำเภอทุกอำเภอ ให้ถ่ายทอดข้อมูลในการประชุมที่มีการพูดถึงการดำเนินการต่างๆ นำไปถ่ายทอดให้กับผู้นำท้องถิ่น เพื่อนำข้อมูลไปเผยแพร่ให้กับประชาชนได้รับทราบ เพื่อรับรู้แนวทางการปฏิบัติของภาคราชการที่กำลังดำเนินการอยู่ และได้พัฒนาช่องทางสื่อสารเฉพาะเรื่องโควิด โดยจะตั้งเพจให้ชื่อว่า ศูนย์โควิดอยุธยา เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะเรื่องโควิด-19 รวมทั้งจะเพิ่มช่องทางการติดต่อสอบถามทาง call center คนอยุธยาร่วมใจสู้ภัยโควิด-19 เพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนในลำดับต่อไป ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปัจจุบันนั้นยังมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางจังหวัดจึงได้หาวิธีต่างๆ ในการดูแลประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ยอดผู้ติดเชื้อลดลง และคลัสเตอร์ต่างๆ หมดไปในท้ายที่สุดค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ
เนี่ย ถ้าว่าได้ชัดเจนขนาดครับถึงให้มาเจอกัน